สวัสดีครับวันนี้มาพบกับลุงหงาเครื่องอัดฟางนะครับวันนี้ จะพามาชมเจ้าอินเตอร์ สี่สี่ศูนย์ นะครับที่ได้ตัดยนต์ขนาดเท่าอินเตอร์ สี่สามศูนย์ นะครับคันนี้ทดสอบระบบเตรียมจัดส่งลูกค้านะครับอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับลูกค้าที่เข้ามาซื้อเครื่องจากทางร้านเรานะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับยอดจองนะครับ จากหลายคนเลยครับที่เข้ามาจองทางร้านนะครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่ไว้ใจทางทีมงานของลุงหงาเครื่องอัดฟางนะครับ ใครที่สนใจเครื่องอัดฟางนะครับ เอาไว้ใช้งานนะครับไม่ว่าจะใช้งานในฟาร์มของตัวเองหรือว่าเอาไว้รับจ้างนะครับ ก็สามารถเข้ามาชมที่ร้านได้เลยนะครับ ใครที่ยังไม่ทราบที่ตั้งของร้านนะครับอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับเส้นสุรินทร์สังขะกมที่สิบเก้าบ้านตะเครานะครับ มีสาขาเดียวเท่านั้นนะครับสามารถ search หาทาง Google Map นะครับพิมพ์ไปว่าลุงหงาเครื่องอัดฟางนะครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า เจ็ด เก้า สี่ ห้า สาม ศูนย์ เก้า สาม ห้า เจ็ด สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง มีสองเบอร์โทรนะครับ ถ้าอยากรับชมคลิปวิดีโอเพิ่มเติมนะครับสามารถกดเข้าไปที่ช่อง ได้เลยนะครับ จะมีคลิปเก่าๆของเรานะครับเราอัปเดตมาตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อ New Holland อินเตอร์หรือแมสซี่นะครับ การจัดส่งลูกค้านะครับ เราจัดส่งทั่วประเทศนะครับราคาเครื่องอัดฟางจากทางร้านเรานะครับราคาเริ่มต้น ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ มียี่ห้อ New Holland มีอินเตอร์แล้วก็มีแมสซี่นะครับอยากทราบอยากได้รุ่นไหนโทรสอบถามได้เลยนะครับ สำหรับเจ้าอินเตอร์คันนี้นะครับทางร้านก็ได้เช็คทุกอย่างนะครับถอดชุดปากชุดราวตะคุ่มถอดทั้งหมดแล้วก็ชุด ลูกสูบนะครับ ถอดออกมาหมดเลยนะครับใครอยากเห็นรายละเอียดการเก็บงานของทางร้านนะครับ ก็สามารถเข้ามาชมได้เลยนะครับหรืออยากศึกษาหาความรู้นะครับก่อนที่จะซื้อจริงนะครับ ก็ ยินดีนะครับให้คำแนะนำ เครื่องอัดฟางเป็นระบบกลไกนะครับ ทางที่ดีควรศึกษาก่อน แล้วค่อยซื้อนะครับ สำหรับเครื่องอัดฟางอินเตอร์นะครับถือว่าเป็น ยี่ห้อที่มีความนิยมในเมืองไทยค่อนข้างสูงนะครับเพราะว่า เรื่องอะไหล่นะครับ เป็นที่ รองรับค่อนข้างมากนะครับ ถ้าลูกค้าซื้อไปแล้วนะครับเรื่องอะไหล่ไม่ต้องกังวลเลยนะครับสามารถสั่งซื้ออะไหล่จากทางร้านเราได้เลยนะครับ ระบบของอินเตอร์นะครับของอินเตอร์ สี่สี่ศูนย์ คันนี้นะครับก็จะมีโซ่สองเส้นนะครับแล้วก็สายพาน หนึ่งเส้นนะครับตัวสายพานเราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับเพราะว่าเป็น สิ่งที่หายากนะครับถ้ามันขาดหน้างานลูกค้าน่าจะวิ่งหาวุ่นแน่นอนครับ เราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับสายพานลูกค้าไม่ต้องกังวลเรื่องสายพานใช้ยาวแน่นอนนะครับ เครื่องอัดฟางของทางร้านนะครับเป็นเครื่องอัดฟางนำเข้าจากต่างประเทศนะครับทุกคันนะครับไม่เคยใช้งานในไทย แล้วก็นำมาเก็บงานนะครับแต่ละคันสภาพไม่เหมือนกันนะครับถ้าลูกค้าเข้ามาชมที่ร้านก็จะเห็นว่าแต่ละคันสภาพไม่เหมือนกัน นะครับแล้วก็ใช้เวลาในการเก็บค่อนข้างนานนะครับ คันหนึ่งประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับใครที่มองหาเครื่องอัดฟางไว้ใช้งานนะครับแนะนำให้ เลือกซื้อ ตั้งแต่ต้นๆเลยนะครับตั้งแต่ต้นๆหน้างานนะครับถ้าอย่างนั้นทางร้าน เช็คเครื่องไม่ทันแน่นอนนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมานะครับทางร้าน เคยประสบนะครับประสบเหตุมาแล้วว่า มีลูกค้ามาซื้อใกล้หน้างานเลยแล้วเราก็เก็บงานให้ไม่ทันนะครับ จะซื้อร้านเราหรือว่าซื้อร้านอื่นนะครับแนะนำให้เลือกชมดีๆนะครับ ดูวิธีการเก็บงานนะครับวิธีการทำงานของแต่ละร้านนะครับก็จะไม่เหมือนกันนะครับขึ้นอยู่กับลูกค้านะครับ ตัดสินใจในการซื้อนะครับ ถ้าสนใจเครื่องอัดฟางจากทางร้านนะครับแนะนำเข้ามาชมตัวจริงก่อนแล้วค่อยตัดสินใจนะครับ สำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ